โอเคนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผมนะครับ KnomjeebKun เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ ตัว Ranger 9ดาวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตัว Ranger 9ดาวมันค่อนข้างที่จะมาเยอะนะครับตัวเกมมันค่อยๆอัพเป็น9ดาวแล้วเนาะ ว่ามีตัวไหนน่าทำนะครับผมก็จะเอาตามความรู้สึกที่ผมเล่นกับที่ผมเจอนะ เล่นกับที่ผมเจอว่าตัวไหนมันน่าทำอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับผมจะเอาตัวแรกผมจะเป็นเอมิเลียเลยครับ เอมิเลียนี่มันยังไม่พูดถึงเพราะว่าเดือนนี้มันยังตีติดคีย์อยู่นะครับผมไป test อยู่ยังตีติดคีย์อยู่เดี๋ยว ค่อยทำรีวิวเอมิเลียอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยทำนะครับแต่ว่าเอมิเลียผมแนะนำให้ทำนะครับก็มันค่อนข้างจะเก่งนะครับ ลองลงมาผมให้เป็นเลมนะเลมก็อารมณ์คล้ายๆแบบผมว่าเอมิเลียแหละแต่ว่า คือมันมีค่าแฝงที่ค่อนข้างจะโกงสุดในเกมนะผมให้โกงสุดในเกมแล้วค่าแฝงของเอมิเลียกับเลมอ่ะมันแปลกอะครับมันสามารถให้ทีมผู้เล่นแบบ ID ใหม่ๆเงี้ยมันเล่น PvP สบายขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อมานี่ก็ผมก็ยากอยู่นะ มันจะมีอาพวกอันนาวานูบิสพวกอะไรพวกเนี้ย ผมเชียร์นี่ไปก่อนแล้วกัน บาร์นักล็อกนะครับ บาร์นักล็อกนี่ก็คือแบบโกงครับผมไม่ต้องพูดเยอะ damage skill แรง buff ดีความสามารถ hyper ดีอะไรดีหมดทุกอย่างครับ บาร์ล็อกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะโอเคนะครับ ต่อมาผมให้เป็นบากินะบากิก็ตามก็ยังเก่งอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นมันก็แบบไม่ได้เด่นเท่าตัวอื่นเนาะเพราะว่าบากิก็ตีแรง reset ส่วนมากก็เอามาเน้น reset skill แหละครับ ต่อมาผมจะให้เป็นบานูบิสนะ บานูบิสนี่มันก็กึ่งๆเหมือนกันผมก็ เชียร์ครึ่งไม่เชียร์ครึ่งเนาะคือถามว่าทำได้ไหมทำได้นะทำได้ โอลิเวอร์นี่แล้วแต่ความชอบนะผมไม่ได้อะไรนะ มาพูดถึงตัวใหม่กันดีกว่า ตัวใหม่เนี่ยผมไปเห็นคนที่รีวิวในกลุ่มคร่าวๆเขาจะพูดว่า ตัวไม่ได้แม่นขนาดนั้นไม่ได้แรงขนาดนั้นแสดงว่าตัวละครไว้ตัวเนี้ยต้องการเกียร์ค่อนข้างมากนะครับ เดินช้าด้วยใช่ไหมเดินช้าด้วย ระยะยืนเท่าไหร่375ก็ไม่ได้ไกลมากก็โอเคอยู่ ถามว่า9ดาวได้ผมว่ามันก็น่าจะหวังพึ่งได้อยู่มั้ง9ดาวได้มัน damage ของ skill ด้วยธาตุมืดนะครับ ส่วนเซลลี่เนี่ย ไม่ต้องทำกันเลยนะผมบอกเลยไม่ต้องทำนะไม่ต้องทำ บาร์น้ำยากลเนี่ย แร่มันกินเยอะไปปะ ตัวล่าง8ดาวเท่าไหร่8ดาวนะแต่ผมดูกันนะผมลืมละ8ดาว hyper มัน2,400คือ9ดาวมัน2,000 2,000ไอ้2,000นี่มัน2,400มันเยอะมากเลยนะ ก็ลองชั่งน้ำหนักเอาว่าเกียร์เราถึงหรือเปล่าครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ คนนี้พนันชิปเนี่ยผมเล็งอยู่ว่า ID หลักของผมอะตัวของผมอะ จะใช้ดีหรือเปล่านะครับ <laughs> จะทำดีหรือเปล่านะเพราะผมมีกบประมาณ30ตัวถ้าทำมันก็ น่าลุ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวพิจารณากันเดี๋ยวผมถ้าทำก็ทำมันจะมารีวิวเลยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมแนะนำประมาณนี้นะ ส่วนบาร์แบ็กพวกเนี้ยกินแร่เฉยครับไม่ต้องทำหรอกมันเปลืองของนะครับ แล้วก็เป็นพวก อันนี้อ่ะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่อันเนี้ย ถ้าผู้เล่นสายฟรีก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าปั้นแม็กให้ปั้นแม็กแสงมืดตัวหนึ่งมันยากอยู่ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้เล่นสายเติมก็ ค่อยว่ากันอีกอย่างนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกอย่างเนาะ นั่นก็ประมาณนี้แหละครับอ๋อผมลืมพูดบอสผู้กำกับเนี่ย บอสผู้กำกับเนี่ยมันก็ลองบาล็อกอะ บาล็อกเก่งกว่า แต่อันนี้ก็ตัวรองบาล็อก ก็ อยู่ที่ความชอบนะครับ อยู่ที่ความชอบแล้วกัน tier ที่ผมจะให้หลักๆนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็นเอมิเลีย เลม บาล็อก บากินะครับ บากินะครับ ประมาณนี้ ที่เห็นหลักๆ4ตัวที่ ทำไม่เสียของแน่นอนครับ ที่ทำนี่ที่ผมเนี่ย4ตัวนี้คือไม่เสียของแน่นอน ผมคิดว่านะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ9ดาวนะ หรือใครมีเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมไม่แบบไม่รู้หรือขนาดนั้นก็สามารถแจ้งได้แต่ว่าผม4ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างจะดีนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม